สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปเก็บไข่อึ่ง เก็บไข่อึ่งอันนี้บ่ได้เก็บไปกินเด้อจ้า เดี๋ยวจะเก็บไปปล่อย ตักไปปล่อยบ่อใหม่นะจ๊ะ เพราะว่าบ่อนี้น้ำมันจะแห้งแล้วก็มีบางส่วนที่มันแห้งไปแล้ว เมื่อคืนฝนฝนก็ตกแห้งเนาะจ้ะ อึ่งออก เพิ่นก็มาไข่ปลาไว้ นี่จ้ะ ตอนกลางเว็นน้ำน้ำมันก็บกเนาะจ้ะ แดดมันแห้ง อันนี้เพิ่นก็ไข่ไว้ มันจะเป็นตัวเลขเนาะจ้ะ ไผเบิ่งออกก็บอกนำแหน่เด้อ เดี๋ยวจะตักไปปล่อยใส่บ่อใหม่เนาะจ้ะ เพื่อเพิ่นรอดหรือโตนเพิ่น นี่นะจ๊ะอุปกรณ์ก็ได้ เดี๋ยวจะตักใส่ถัง เอาไปปล่อย อันนี้ก็เป็นคลอง คลองข้างทางนะจ๊ะ อยู่ที่ทำงาน จะค่อยๆตัก อันนี้ถ้าเพิ่นใหญ่ก็จะหลายล้านโตอยู่นะจ๊ะ เมื่อคืนนี่อึ่งก็ฮ้องหลายจ้ะ อืมตักไปก็จักเพิ่นสิรอดบ่นะจ๊ะ แต่ว่าก็ตักไปเบิ่งเทื่อเพิ่นรอด เพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไว้น้ำก็จะแห้งเพิ่นก็จะตายคือเก่าเนาะจ้ะ ถ้าเราเอาไปปล่อยใส่บ่อใหม่ เพิ่นก็มีโอกาสที่จะรอดได้เนาะจ้ะ เดี๋ยวจะเอาไปเทใส่อีกบ่อหนึ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน เพราะว่ามันหนัก จ้ะ ตอนนี้ก็มาฮอดหม้องที่เราจะปล่อยแล้วเนาะจ้ะ บ่อนี้ก็มี มีไข่ของเพิ่นอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าหม้องนี้ หม้องนี้เพิ่นจะรอดแน่นอนจ้ะ เพราะว่าเขาจะปล่อยน้ำใส่บ่อเต็มตลอดนะจ๊ะ ก็บ่มั่นใจว่าเพิ่นจะรอดบ่ แต่ว่าก็ซอยเพิ่นไว้ก่อนนะจ๊ะ เรียบร้อยจ้ะ ก็รู้สึกว่าไข่เพิ่นก็ขึ้นเด้อจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นจะลอกบ่ ตัวนี้เป็นไข่อึ่งทั้งเบิดเด้อจ้ะ เห็นบ่น้อ เป็นจุดๆน้ำน้ำนั่นก็จะเป็นไข่อึ่งคือกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้ เห็นบ่จ้ะ ที่เป็นจุดๆนี่ก็คือไข่อึ่งทั้งเบิดเด้อจ้ะ เป็นแผ่นเต็มน้ำเลย จ้ะต่อไปก็เดี๋ยวจะไปตักซุมที่เหลือทั้งเบิดเด้อจ้ะ มาปล่อยใส่บ่อนี่บัดนี้